สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่นั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลย เหมือนเรานั่งอยู่บ้านเลยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ ดูข้างบนสิคะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ Nissan teana นะคะ คันนี้ 250 XV V6 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเองนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ หรูหราสุดๆเลยค่ะ Nissan teana 250 XV V6 top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 7,000 บาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้ามี memory 2 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ ลายไม้รอบคันนะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเสียงนะคะ เล่นแผ่น CD ได้ 6 แผ่นนะคะ AM FM นะคะ AUX ค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ มูนรูฟไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ มีม่านไฟฟ้าหลังอีกต่างหากค่ะ ดูสิคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ภายในสีครีมนี่สวยสุดๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆนะ คันนี้เลยค่ะ เครื่องแรงด้วยเครื่องแรงมากๆด้วยนะ เพราะว่าเป็น V6 นะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ น่าใช้ค่ะ เติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะคะ ลายไม้รอบคันเลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์เงียบสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่อง V6 เครื่องแรงสุดๆเลยนะคะ คันนี้คันหน้าเดิมเลยนะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ น่าใช้ค่ะ Nissan teana 250 XV V6 top สุดมูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยากได้รถสภาพสวยๆติดต่อแอมมาได้เลยค่ะ มีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลยนะคะ100 กว่าคันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ